สวัสดีค่ะ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beef Master สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำวัวสายพันธุ์เนื้อค่ะ สายพันธุ์ Simmenthal เป็นวัวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ให้อัตราการแลกเนื้อได้ดี เช่นเดียวกันกับสายพันธุ์แองกัส ตัวที่เห็นข้างหน้านี่นะคะคือแองกัสค่ะ สำหรับคอกนี้นะคะ ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงวัวสายพันธุ์เนื้อ สายพันธุ์แองกัสค่ะ แม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ Simmenthal ลูกออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ลักษณะสีของลูกวัว ก็ขึ้นอยู่กับแม่วัวพื้นฐาน แล้วก็พ่อพันธุ์ที่ใช้ในการผสม สำหรับลูกวัวสามตัวนี้นะคะ มีพ่อพันธุ์คือสายพันธุ์เนื้อ สายพันธุ์ลิโมซีนค่ะ เป็นพ่อพันธุ์ลิโมซีนที่ได้ย้ายออกไปเมื่อต้นปีนี้ค่ะ สำหรับปีนี้ทางฟาร์มของคุณตาโจเซฟได้ใช้พ่อพันธุ์แองกัสมาเป็นพ่อพันธุ์ในการคุมฝูงค่ะ สำหรับฟาร์มวัวก็จะมีการเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทุกๆ สองถึงสาม ปีค่ะ เราจะเห็นได้จากความแตกต่างของแม่วัวแล้วก็ลูกวัวที่อยู่ในคอกค่ะ ว่ามีลักษณะที่มีการผสมข้ามสายพันธุ์ค่ะ อย่างแม่พันธุ์พื้นฐานที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นแม่พันธุ์สายพันธุ์ Simmenthal ผสมกับลิโมซานค่ะ สีก็เลยจะออกมาประมาณนี้ค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์อังกุส ก็กำลังมัสซาเช่อย่างสบายใจค่ะ โดยมีแม่วัวสาวล้อมรอบค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นแม่พันธุ์พื้นฐาน Simmenthal นะคะ ที่อยู่ในคอกนี้ค่ะ มาดูกันชัดๆค่ะ ว่าวัวสายพันธุ์นี้มีความสมบูรณ์ขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ Lert Farm งัวต้นน้ำบีฟมาสเตอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะหลังจากที่วัวออกไปกินหญ้า ช่วงเที่ยงก็เข้ามาหลบแดดในคอกค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่า แม่วัวทั้งหลายก็อยากจะออกไปข้างนอกกันอีกแล้วค่ะ โดยก็จะออกไปเล็มหญ้า ที่อยู่กลางทุ่งที่ติดกับคอกนี่เองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ส่วนลูกวัว ก็พยายามที่จะดื่มนมจากแม่พันธุ์ ในขณะที่วัวทุกตัวก็ยืนออกันอยู่ทางออกค่ะสำหรับแม่พันธุ์พื้นฐาน แม่วัวสายพันธุ์ Simmenthal ก็เลี้ยงลูกเป็นอย่างดี แล้วก็มีอัตราการให้นมลูกในจำนวนที่เพียงพอสำหรับแม่วัวในคอกของคุณตาโจเซฟ เป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติ แม่วัวก็จะให้นมลูกจนถึงอายุ ห้าถึงหก เดือนค่ะ หากใครสังเกตจะเห็นได้ว่าสำหรับวันนี้วัวส่วนมากที่อยู่ในคอกจะมีแต่แม่พันธุ์ เหตุผลก็คือ วัวหนุ่มที่ถึงเกณฑ์ได้ถูกจับส่งไปเมื่อวานนี้นี่ค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวสายพันธุ์เนื้อ ในคอกของคุณตาโจเซฟนะคะ ถ้าคลอดออกมาเป็นตัวเมีย ก็จะเก็บเอาไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไป ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะเลี้ยงสักระยะหนึ่ง หลังจากหย่านมแล้ว หลังจากนั้นถ้าถึงเกณฑ์กิโลที่มาตรฐานก็จะส่งต่อไปยังโรงเชือดที่ได้มาตรฐานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ